สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Chat Chat อี พี ที่ หกร้อยสี่สิบแปด ค่ะ จริงๆ เรื่อง pm สองจุดห้า มันก็เป็นเรื่องที่หลายคนถึงหลังจากการมาของอากาศหนาวแหละ แต่ปรากฏว่ามันโดนเรื่องพี่สแตมกบมิดเลยค่ะ ตอนนี้เรื่องพี่สแตมก็ซาซาไปแล้ว เรื่องนี้ก็เลยกลับมาเป็นประเด็นอีกรอบเนาะ ทั้งสาเหตุจริงๆของฝุ่น พี เอ็ม ทำไมต้องเผา ทำไมหยุดเผาไม่ได้ แล้วประเด็นการเมืองตอนนี้นางแบกเขาแบกเรื่องอะไรกันอยู่ ฝ่ายค้านตีอะไรมาบ้าง แล้วรัฐบาลมีนโยบายอะไรเกี่ยวกับฝุ่นบ้าง วันนี้เราก็ไปฟังทั้งหมดกันใน แฮชแท็ก ฝุ่น pm สองจุดห้า ค่ะ มาเริ่มที่ประเด็นการเมืองก่อนแล้วกัน คือในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายสำคัญที่ประกาศในการหาเสียงไว้นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือการแก้ปัญหาฝุ่น pm สองจุดห้า ที่ต้นตอ โดยจะเร่งผลักดันพรบอากาศสะอาดเจรจากับต่างประเทศ วางโครงสร้างรับมือสร้างระบบเตือนฝุ่น แล้วก็อพยพช่วยเหลือบลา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  ซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าทุกวันนี้มันไม่ได้มีอะไรถูกทำจริงสักอย่างนะคะ พรบอากาศสะอาดตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประกาศใช้ ระบบแจ้งเตือนฝุ่นคือฝุ่นมันแดงจนม่วงแล้วเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย โรงเรียนที่ปิดเนี่ยก็มีแค่โรงเรียนในกรุงเทพมหานครทั้งๆที่ตอนนี้ฝุ่นมันแดงทั้งแผ่นดินนอกจากนี้มันยังมีอีกหลายอย่างที่เพื่อไทยเคยประกาศไว้แต่ไม่ได้ทำค่ะ เช่น ประยุทธ์ต้องโทรหาเมียนมาสั่งให้หยุดเผาไร่เผานาทันที แล้วตอนนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วเพื่อไทยโทรยังอะห้ามเผาไร่เผาป่าจริงจัง เจรจากับประเทศเพื่อนบ้านและเอกชนไทย เปลี่ยนรถเมล์ในกทมให้เป็นรถไฟฟ้าคุมเข้มเรื่องการปล่อยควันรถ โรงงานปล่อยมลพิษอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งดูๆไปแล้วมันยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะชาวเน็ตก็เลยไปขุดภาพนโยบายเก่าๆของเพื่อไทยที่เคยประกาศไว้เอามาแขวนกันรัวๆเลยค่ะ แต่ทางเพื่อไทยก็ไม่ได้มีการตอบโต้อะไรนะ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ คุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนได้ทวิตเรื่องนี้ ใจความโดยสรุปคือ ขอโอกาสให้คนไทยสูดอากาศสะอาดบ้างได้ไหม ในขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังสูดอากาศที่สวิตเซอร์แลนด์อย่างเต็มปอด คนไทยจำนวนหลายล้านคนก็กำลังหายใจรับอากาศพิษขั้นวิกฤตเข้าสู่ปอด พื้นที่เผาเพิ่มขึ้นจากปีก่อน มาตรการการห้ามนำเข้าสินค้าการเกษตรที่มาจากการเผาก็ไม่เป็นรูปธรรม การสนับสนุนอ้อยสดจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เข้าครม.การช่วยเหลือพี่น้องชาวนาก็ไม่มีมาตรการจูงใจให้ลดการเผา การป้องกันและแก้ไขฝุ่น pm สองจุดห้า สามารถทำได้ แต่ต้องวางแผนและดำเนินการให้ทุกฝ่ายทราบอย่างชัดเจนล่วงหน้า ก่อนการเดินทางหาโอกาสจากต่างประเทศ คนไทยอยากขอเพียงอากาศในประเทศให้พวกเราทุกคนได้หายใจได้อย่างเต็มปอดในแต่ละวัน ขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารเลิกลอยตัวอยู่เหนือปัญหานี้เสียที เท่านั้นแหละค่ะ เพื่อไทยก็เคลื่อนไหวทันที โดยรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้ออกมาโพสต์ตอบโต้คุณเท้งทันทีค่ะ บอกว่าคุณเท้งในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเสนอแนะต่อการทำงานของรัฐบาลได้ครับ แต่ผมว่าไม่จำเป็นต้องแซะว่าท่านนายกสูดอากาศดีอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เพราะท่านไปตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีครับก่อนที่ทางแอดมินเพื่อไทยจะรับลูกต่อทันทีนะคะ บอกว่ากรณีณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านทวิตข้อความเหน็บแนมถึงนายกรัฐมนตรีที่กำลังอยู่ระหว่างการเข้าร่วมประชุม World Economic Forum และโยงมาถึงการจัดการปัญหาฝุ่นพิษ pm สองจุดห้า จุดห้า นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำนายกรัฐมนตรีและนายชนินทร์รองโฆษกพรรคเพื่อไทยมีความเห็นสอดคล้องกันว่าผู้นำฝ่ายค้านเสนอแนะต่อการทำงานของรัฐบาลได้แต่ไม่จำเป็นต้องแซะว่านายกสูดอากาศดีอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เพราะท่านไปตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีในอดีตผู้นำฝ่ายค้านจะมีวัยวุฒิคุณวุฒิและมารยาททางการเมืองจะใช้วิธีที่เป็นสุภาพบุรุษในรัฐสภาการให้ข่าวเหน็บแนมแขวะจิกกัดลักษณะนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรมาก่อนยืนยันว่าการดำเนินงานเพื่อแก้ไขฝุ่นพิษอย่างยั่งยืนทุกพรรคการเมืองทำงานกันอย่างเข้มข้นพรบอากาศสะอาดที่กำลังจะกลับเข้าสู่สภาเร็วๆนี้ฝั่งบริหารมีมาตรการและความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาผลกระทบเฉพาะหน้าและลดต้นตอของการเกิดฝุ่นแต่ทั้งโพสต์ที่โพสต์มานี่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเราสรุปรัฐบาลเพื่อไทยมีนโยบายอะไรในการจัดการกับฝุ่นบ้างมีอะไรที่กำลังทำและอะไรที่ทำไปแล้วบ้างอีกอย่างหนึ่งการที่บอกให้คุณเท้งไปเป็นสุภาพบุรุษในสภาจะเป็นได้ยังไงก็นายกไม่เห็นเข้าสภาเลยนางแบกก็เล่นเรื่องนี้แหละค่ะบอกว่าคุณเท้งไม่เป็นสุภาพบุรุษไม่มีมารยาททางการเมืองบลาบลาบลาซึ่งคุณเท้งก็ไม่ได้สนใจค่ะออกมาโพสต์จุดที่รัฐบาลควรจะแก้ปัญหาแต่ไม่แก้ต่อรัวๆซึ่งเนื้อหามันก็มาจากกระทู้ถามสดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาที่คุณภัทรพงศ์สสจากพรรคประชาชนซึ่งเป็นคนที่ทำเรื่อง pm สองจุดห้า มานานแล้วได้เข้าไปถามสดในสภากับนายกและรองนายกถึงเรื่องมาตรการในการเตรียมพร้อมป้องกันและบรรเทามลพิษทางอากาศจากการเผานะคะแน่นอนว่าทั้งคู่ไม่อยู่ตอบเช่นเคยค่ะทั้งนายกและรองนายกไปต่างประเทศทั้งหมดคนที่มาตอบแทนคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเออเขาตอบได้แค่นี้นะเพราะว่าเขามีข้อมูลอยู่แค่นี้แน่นอนว่ามันไม่ตรงคำถามแล้วก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเลยสรุปประเด็นที่เป็นปัญหานะคะ หนึ่ง พรบมาตรฐานสินค้าการเกษตรรัฐบาลสามารถปฏิเสธไม่รับซื้อสินค้าการเกษตรที่มาจากการเผาได้ทันทีแต่รัฐบาลไม่ยอมทำ สอง กระทรวงพาณิชย์ออกประกาศนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แบบปลอดภาษีโดยไม่ได้กำหนดว่าข้าวโพดนั้นจะต้องระบุแหล่งที่มาว่ามาจากการเผาหรือไม่ สาม รัฐบาลบอกว่าจะให้เงินสนับสนุนเกษตรกรที่ตัดอ้อยโดยไม่เผาตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้เกษตรกรก็ยังไม่ได้เงินเปิดหีบไปแล้วกว่าเดือนกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทที่จะชดเชยให้เกษตรกรยังไม่ผ่านคอรอมอด้วยซ้ำ สี่ การสนับสนุนชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน เพื่อไม่ให้เกิดการเผาแต่ในเงื่อนไขดันไม่มีข้อกำหนดเรื่องว่าห้ามเผาอยู่ในนั้นเลย ห้า รัฐบาลตัดงบด้านไฟป่าออกเยอะมากกรมอุทยานขอไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านรัฐบาลตัดเหลือ สี่ร้อย ล้านท้องถิ่นขอไป หนึ่งพันแปดร้อย แห่งแต่ได้งบจริงๆแค่ เก้าสิบ แห่งปีนี้ไฟป่ากี่ที่แล้วงบประมาณไม่มีอุปกรณ์ไม่พองบกลางยังไม่มาแถมตอนเกิดไฟป่าก็ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยชาวบ้านต้องรู้กันเองจากโซเชียลมีเดีย หก นโยบายปรับอ้อยเผา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อตันยังเป็นแค่ร่างระเบียบอยู่เพิ่งปิดรับฟังความเห็นไปเมื่อเดือนธันวาที่แล้วเองตอนนี้รัฐบาลเอาแต่บอกว่าเตรียมทำเตรียมทำเตรียมทำเต็มไปหมดแต่เอาจริงๆคือยังไม่ได้มีอะไรทำเป็นชิ้นเป็นอันเลยมีแต่เตรียมแถมบางเรื่องไม่ต้องเตรียมก็ได้ด้วยซ้ำอย่างเช่นเรื่องการไม่รับซื้อสินค้าเกษตรที่มาจากการเผาสามารถทำได้เลยแต่รัฐบาลไม่ยอมทำนะนอกจากนี้ค่ะคุณเท้งยังเพิ่มเรื่องปัญหารถขนอ้อยไฟไหม้ที่จอดค้างส่งอ้อยเข้าโรงงานไม่ได้เป็นปัญหาเนื่องจากรัฐบาลไม่เคยมีความชัดเจนว่าจะรับซื้ออ้อยเผาไหมปีที่แล้วรัฐบาลรับซื้อทำให้เกษตรกรเข้าใจว่าปีนี้รัฐบาลก็น่าจะรับซื้อก็เลยทำการเก็บเกี่ยวโดยการเผาค่ะแต่พอถึงเวลานำเข้าสู่โรงงานรัฐบาลมาใช้วิธีการขอความร่วมมือจากโรงงานไม่ให้รับอ้อยเผาจนทำให้เกิดอ้อยเผาค้างเป็นจำนวนมากสิ่งที่รัฐบาลทำได้อีกเรื่องคือการประกาศหลักเกณฑ์ว่าเมื่อค่าฝุ่นถึงค่าวิกฤตเท่าไหร่แล้วต้องมีการแจ้งเตือนประชาชนที่ผ่านมามีประกาศแค่ในกทมเท่านั้นพรรคประชาชนเคยนำเสนอมาตรการต่างๆเหล่านี้ต่อรัฐบาลมาแล้วหลายต่อหลายครั้งอยากเน้นย้ำอีกครั้งว่าทุกนาทีที่เสียไปจากการขาดความชัดเจนและจากการสั่งงานของรัฐบาลที่ไม่ดีพอย่อมหมายถึงความถดถอยของสุขภาพประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะต่อมาก็เป็นภาพนายกอุ๊งอิ๊งสั่งการเรื่อง pm สองจุดห้า เร่งด่วนจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะย้ำไม่ทิ้งคนไทยจนฝุ่น pm สองจุดห้า ให้อนุทินตั้งศูนย์สื่อสารขอกทมหยุดเรียนควบคุมลดควันดำห้ามซื้ออ้อยไฟไหม้ฟันเผาซังข้าวย้ำนี่คือวาระแห่งชาติทำทันทีทำทันทีแล้วที่ผ่านมาคืออะไรอ่ะอันนี้ก็คือประเด็นทางการเมืองที่ผ่านมานะคะซึ่งชาวเน็ตก็รุมกินโต๊ะเพื่อไทยรัวๆแหละพอเพื่อไทยอ่ะดูจะพยายามผลักดันกฎหมายคาสิโนซะเหลือเกินทั้งๆที่ในไทยเนี่ยคนไทยยังไม่มีอากาศสะอาดจะหายใจเลยจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีใครคาดหวังว่าเพื่อไทยลงมือวันนี้แล้วพรุ่งนี้ฝุ่นจะต้องหายไปหรอกทุกคนรู้ว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขแต่สองปีที่ผ่านมาที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลอ่ะได้แก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่นไปยังไงบ้างอ่ะได้ทำอะไรบ้างการเผาของประเทศเพื่อนบ้านมันก็เกิดจากบริษัททุนใหญ่ของไทยนี่ทำไมไม่ไปจัดการบริษัททุนใหญ่ล่ะไหนบอกตั้งแต่ตอนหาเสียงไงว่าจะไม่รับซื้อสินค้าเกษตรที่มาจากพื้นที่ที่มีการเผาจะไม่ยอมให้เอาเข้าประเทศแล้วตอนนี้ทำไมไม่ทำอ่ะเกรงใจใครอยู่หรือเปล่า
ต่อไปสินค้าเกษตรที่เข้ามาจากพื้นที่ที่มีการเผาไม่ให้เข้าประเทศ
แน่นอนค่ะ เพราะอากาศสะอาดคือพื้นฐานชีวิตของคนไทย
ตอนเป็นฝ่ายค้านด่าประยุทธ์เรื่องนี้แต่พอมาเป็นรัฐบาลปีกว่าเสือกไม่มีปัญญาทำอะไรได้เลยไหนว่าจะเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่เห็นทำไม่ใช่แค่นั้นในไทยก็ยังจัดการไม่ได้ยังปล่อยให้มีการเผากันเป็นว่าเล่นโดยแทบไม่เห็นมีการลงข่าวจับกุมหรือลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องเลยเมื่อกี้ก็เป็น part ของการเมืองนะคะตอนนี้เรามาดู part สาระและเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกันบ้างว่าทำไมเขาต้องเผาและทำไมหน่วยงานราชการหยุดการเผาไม่ได้โดยเราจะแยกการเผาออกเป็นสองอย่างนะคะก็คือหนึ่งอ้อยสองเป็นข้าวกับข้าวโพดมาพูดถึงอ้อยกันก่อนค่ะอ้อยเนี่ยมันเป็นพืชที่มีใบคมมากการตัดอ้อยสดอะมันยากสมัยก่อนถ้าเขาไม่เผาเอาใบออกก่อนอะคนงานก็จะไม่เข้าไปตัดเพราะว่าเข้าไปแล้วก็จะถูกใบอ้อยบาดเอา ดังนั้นการเผาค่ะมันถูกกว่าเร็วกว่าแล้วก็ง่ายกว่า ตั้งแต่ก่อนแต่ไรตั้งแต่มีการตั้งโรงงานน้ำตาลขึ้นในประเทศไทยอ่ะอ้อยที่เก็บได้ก็จะเป็นอ้อยจากการเผาทั้งหมดนะคะ แต่โรงงานน้ำตาลก็ไม่ได้ชอบอ้อยเผานะ จนกระทั่ง สี่ห้า ปีที่แล้วเริ่มมีรถตัดอ้อยเข้ามาค่ะ รถตัดอ้อยก็คือจะสามารถตัดอ้อยสดได้แล้วก็เด็ดใบทิ้งไว้ได้ด้วย ซึ่งใบอ้อยพวกนี้สามารถเก็บเอาไปขายต่อได้นะ แต่ข้อเสียของรถตัดอ้อยคือมันไม่ได้มีถังบรรทุกอ้อยภายในตัวค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีรถบรรทุกขับขนานไปกับรถตัดอ้อยเพื่อบรรทุกอ้อยที่ตัดเสร็จแล้ว ประเด็นก็คือรถบรรทุกเหล่านี้บางครั้งมันก็ไปเหยียบอ้อยตายค่ะ แถมถ้ารถตัดไม่มีคุณภาพใบมันไม่คมอ่ะแทนที่มันจะตัดอ้อยมันตัดไม่เข้าใช่ปะก็เลยเป็นการดึงอ้อยขึ้นมาทั้งรากเลย ดังนั้นอ้อยมันก็จะตายค่ะ แทนที่มันจะแตกหน่อได้ในปีต่อไป อันนี้คือปัญหาของการใช้รถตัดอ้อยนะคะ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่เขาต้องเผากันก็คือจำนวนรถตัดอ้อยมันไม่เพียงพอค่ะ มันไม่มีพื้นที่ไหนมันไม่มีจังหวัดไหนในประเทศนี้เลยที่มีรถตัดอ้อยเพียงพอ เขาก็เลยต้องเผานะคะ ต่อมาเนี่ยรัฐบาลสนับสนุนให้ตัดสด ใครที่ตัดสดได้เพิ่มตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นโยบายนี้ออกมาตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาเป็นรัฐบาลละ แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้เงินก็ยังไม่ถึงชาวบ้านค่ะ ความล่าช้าของเงินพวกนี้มันทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าเอ้ยตัดอ้อยสดแล้วมันจะคุ้มจริงๆหรอ เราจะได้ไอ้ร้อยยี่สิบบาทนี้จริงๆหรอ ชาวบ้านก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็ใช้วิธีการเผาเหมือนเดิมดีกว่า เพราะอย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม ดังนั้นค่ะ ถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องรถตัดอ้อยไม่เพียงพอได้เนี่ย มันก็คงจะหยุดให้ชาวบ้านไม่เผาไม่ได้อะเนาะ ส่วนที่ว่าทำไมเผาแล้วไม่ค่อยโดนจับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นค่ะ คืออบต อบจ ผู้ใหญ่บ้านกำนันคนไหนที่ทำงานแบบเข้มงวดใช้กฎหมายแบบเข้มงวดมากไปอะชาวบ้านก็ไม่ชอบ ปีหน้าเขาก็ไม่เลือก ก็คือเป็นเรื่องของการเสียฐานเสียงนั่นเองนะ ต่อมามาดูที่ข้าวกับข้าวโพดกันบ้างค่ะ ข้าวกับข้าวโพดเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเผานะคะ คือที่เขาเผาอ่ะเพราะว่าหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว มันจะมีพวกตอซังข้าวอยู่ใช่ไหม มันเกะกะเขาปลูกใหม่ไม่ได้เขาก็เลยเผามันซะเลย ซึ่งการเผาข้าวโพดส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แต่สาเหตุที่เป็นแบบนั้นมันก็มาจากรัฐบาลไทยนั่นแหละ คือรัฐบาลไทยอ่ะต้องการมีเนื้อสัตว์เป็นสินค้าส่งออกนะคะ ซึ่งถ้าจะเลี้ยงสัตว์ก็ต้องมีอาหารสัตว์เยอะๆใช่ปะ เขาก็เลยส่งเสริมให้มีการปลูกข้าวโพดเยอะๆ จริงๆการปลูกข้าวโพดมันไม่ต้องเผาก็ได้ค่ะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาทำให้เกษตรกรต้องเผา ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเกษตรพันธสัญญานั่นเอง เกษตรพันธสัญญามันคือการที่บริษัททุนใหญ่เข้ามารับประกันราคาข้าวโพดว่าเวลาปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วอ่ะคุณจะสามารถขายข้าวโพดได้ในราคานี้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 แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับราคาตลาดที่มันขึ้นขึ้นลงลง มันเหมือนจะดีใช่ปะแต่ส่วนมากอ่ะสัญญามันไม่ได้เป็นธรรมหรอก ถ้าเกิดลมฟ้าไม่ดีผลิตผลผลิตไม่ได้ดีตามที่ต้องการอ่ะบริษัทก็ไม่รับซื้อนะคะ เกษตรกรต้องรับผิดชอบเอง นอกจากนี้มันยังมีเงื่อนไขข้อบังคับอีกหลายอย่าง เช่น บังคับว่าต้องซื้อเมล็ดพันธุ์กับปุ๋ยจากบริษัทยักษ์ใหญ่เท่านั้นทำให้ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ทุกปีค่ะ และแนวโน้มผลผลิตก็น้อยลงทุกปี เพราะว่าเราปลูกพืชเดิมๆในพื้นที่เดิมๆอ่ะ รวมถึงมีการใช้สารเคมีจัดๆด้วย ดังนั้นเกษตรกรก็เลยต้องลดต้นทุนโดยวิธีอื่นเพื่อให้อยู่รอดภายใต้สัญญาที่เอาเปรียบนี้ได้ หนึ่งในวิธีลดต้นทุนก็คือการเผานั่นเองนะ แถมหนักกว่านั้นค่ะ คือรัฐบาลไทยยังมีการออกนโยบายจูงใจให้ไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ต่างประเทศ อย่างเช่นในลาวและเมียนมา โดยการเปิดนโยบายให้นำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากต่างประเทศได้โดยที่ไม่เก็บภาษี บริษัทยักษ์ใหญ่ก็แห่กันไปทำสัญญากับลาวและเมียนมาค่ะทำให้เกิดการเผาอย่างมหาศาล แต่มลพิษทางอากาศมันไม่ได้มีขอบเขตไง มันไม่สนใจเส้นแบ่งประเทศไง ดังนั้นคนไทยก็ได้รับผลกระทบทุกปีค่ะ แน่นอนว่ารัฐบาลไทยสามารถแก้ปัญหาได้โดยการระบุว่าถ้าข้าวโพดที่มาจากแหล่งที่มีการเผาอ่ะคุณต้องเสียภาษีเพิ่มนะ แต่แบบนั้นมันเท่ากับเป็นการเพิ่มภาระทางการเงินอย่างมหาศาลให้กับบริษัททุนใหญ่ที่ส่งออกเนื้อสัตว์ของประเทศนี้ แล้วคุณคิดว่ารัฐบาลนี้จะยอมไหมอ่ะ เขาจะกล้าหักกับทุนใหญ่เหรอ ดังนั้นนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องการเผาได้สักทีนะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือสรุปเรื่องราวของฝุ่น pm สองจุดห้า ตอนนี้นะคะ ทั้งสถานการณ์ทางการเมือง แล้วก็เรื่องราวข้อเท็จจริงว่าทำไมเขาถึงต้องเผาทำไมการเผามันยังไม่หมดลงสักทีนะ แล้วใครมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์ของเนมและอยาก support เนมก็สามารถกดเข้ามาจอยกันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย